เอาละครับสวัสดีวัยรุ่นชาว RoV กันทุกๆคนและทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับ Murad นะครับมากับเซตไอเทมที่ผมบอกได้เลยว่า damage แบบไหลๆนะครับบอกเลยว่าทำ damage แบบโคตรจะไหล เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันไหลยังไง บอกเลยว่าไหลจัด เดี๋ยวเราออกทับตีไวก่อนนะครับ ส่วน rune ที่เอามานะครับ เป็น rune ตีไวนะครับผมเฮ้ย เล่นกูก่อนเลยนะไอ้สัส เขาเรียกว่าลาดเขาเรียกว่า ลาดนกไอ้น้องชาย ตกใจมึงเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แม่งคงคิดไม่ทันเฮ้ยทำได้ไงวะ กดท่าสองครับ <laughs> ชีฟเดินช้าก่อน โอ้โหนี่มึง ส่งหัวใจให้กูจังเลยนะสัตว์ เดี๋ยวเราทำการไล่อีกทีบับบับโบะ ได้แม่งเฉย กูโดนลุมวะเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิ ฮันแน่แต่กูจะตายหายแล้วให้แม่งไว้ก่อนนะครับช่วงต้นเกม เพื่อนกูมาไอ้สัตว์เอาปิดปิดปิดเลยครับจังหวะนี้ ปิดเลยครับ กูตายแน่ ปล่อยแม่งไว้ เราฟาร์มก่อนนะครับ น่าจะเอาไม่ได้หรอกนะครับผม เข้าไปก็ตายเปล่าๆนะครับใจเย็นนะครับผมเดี๋ยวเราออกเป็น Spear of Longinus นะครับ กูเอ้าเลือดน้อยด้วยมึงอะ เอ้าไม่โดนด้วยมึงเข้ามา ดอกไม่โดนงี้จบ ไปไหนแล้ววะ ไม่อยากให้มึงกลับเลยแม่งเอ้ย ตัวเราตีไวนะครับ ค่อนข้างที่จะเคลียร์คลิปเร็ว ใช้ไปครับ <laughs> ไม่ต้องงกนะครับ skill มาดิเข้ามา เข้ามา ตัวสำหรับวอลเลนนะครับแพ้เราอยู่แล้วนะครับตัวเราแก้ทางเขาอยู่นะครับ เขาค่อนข้างที่จะปาดอกใส่เรายากนะครับผม เด้ เพื่อนกูไปอีกแล้ว จับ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 บาป คลิปยังงงอ่ะไอ้เหี้ยหาตัวกูไม่เจอเดินไปไหนไม่รู้ ผลมันเดือดว่ะเฮ้ย เอาครับตอนจังหวะนี้ต้องเอา โอ้โหน่าโดนจัดผมมีอาญาด้วยฝั่งนู้น ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วนะครับผม เดินมาดิเดินมาดิ ไปไหนล่ะ ให้เพื่อนจัดการไป มาเข้ามาฟาเรนไอ้สัตว์ กูสักทีว่ามึงอะบับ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 แล้วก็ออกมาแบบ no damage โคตรสุดไอ้น้องชาย มาเข้ามาเข้ามาแล้วก็ยังไงฮึบจุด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 ฮึบจุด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 ฮึบบ่า มึงยาวไงล่ะมาเลน ไอ้สัส จับตัวกูยากสิมึงอะเนี่ยโดน damage เขาเรียก ของจริง วับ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  เดี๋ยวกลับไปรีมานาก่อนนะครับ ต่อไปเราออกเป็น Boomstick นะครับผม ไม่ต้องแปลกใจครับทำไมถึงออกเป็น Boomstick นะครับ ก็หลังจากเราใช้ skill นะครับ จะสร้างความเสียหายเวทนะครับ ก็เอาไว้ใช้กับไอ้นี่เนี่ยแหละครับผม มึงยังไงล่ะ แล้วมึงยังไงล่ะอึ๊บปั๊บปั๊บแล้วมึงก็เข้ามาดิ เข้ามาดิ <laughs> ต่อเรื่อยมึงโคตรโหด ไหวกับกูเปล่ามาฟอเรน เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ปั๊บ มาดิ ซึ่งเป็นตัวที่แก้ทางฟอเรนชั้นดีเลยนะครับ Murad เนี่ย ตีป้อมดิครับ รออะไร เฮ้ย ป้อมตีกู จะมามาวะ น่าจะได้อยู่นะครับ เอ้ย อะไรล่ะ อะไรล่ะ โอ้โห ไอ้สัส โอ้ย กะรอบกัดกูเลยเหรอ ขออนุญาตฟาร์มนะครับ ปั๊บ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  ไม่ต้องกลัวเปลืองนะ มึงยังไงล่ะ มึงยังไงล่ะ มึงยังไง มึงยังไง สัตว์ แอ็กซี่คิวไอ้สัตว์โดนไปดิ เอาจริงใช่ไหม ฮะ มึงเอาจริงใช่ไหม มึงเอาจริงใช่ไหม เดี๋ยว กลับก่อน โอ้ ดีนะไม่ตาย รู้สึกว่าทางแถบข้างบนนี่เขาจะมีประเด็นกันบ่อยนะครับ เราต้องขึ้นมาแจมหน่อย โห น่าตายมากมึง เดี๋ยวกูออกก่อน เดี๋ยวกูตายแทน เฮ้ย เอามันดิ มันให้ตาย เฮ้ย ไม่แน่ กูก็ไม่แน่เหมือนกัน ใจเย็นครับ เราต้องใจเย็นนะครับ เราได้เป็น Boomstick แล้วนะครับ ยังไงล่ะมึงอะไอ้สัส <laughs> อีฟอร์เรน มึงเข้ามาเลย ได้ Boomstick แล้วต่อไปเราออกเป็นฟอสตี้นะครับ นี่ถ้าเกิดเรามีฟอสตี้ชิ้นหนึ่งนี่บอกเลยว่าถ้าสองเราจะโกงขึ้นเยอะนะครับ ตัวเรามันเป็นตัวที่แบบใช้ skill เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็มันก็ติด slow กันไปนะครับ <laughs> มันติด slow กันไปเลย ไม่ต้องเดินในสัตว์ ไหน เอ้า เดี๋ยวฮึบวับ แล้วยังไงล่ะมึง ให้เพื่อนจัดการครับ เรียบร้อย กูไปก่อนนะ อย่าทิ้งเพื่อนทั้งเฮ้ยมันจะตายเว้ยเฮ้ย มันจะตายเว้ยเฮ้ย แม่งมีอาญาเกาะหัวอยู่นี่หว่า เราได้เปรียบในเรื่องของป้อมนะครับตอนนี้ ชิบหายละอุ๊บปั๊บปั๊บ หัดแรงเหลือเกิน ตัวไม่ไหวแน่นอนครับ ต้องรอบกัดเท่านั้นนะครับ แม่งมีอาญาด้วยประเด็น แม่งเอ้ยอาญาจะไปไหนสัตว์ เรียบร้อยเพื่อนกูแตก เอาแล้วได้ฟอร์ตี้แล้วเดี๋ยวมึงรู้จักเลยนะครับ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนอีสัตว์นรก หนึ่งกระตุกกันเลยทีเดียว เจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว ฮึบ ฮึบจะไปไหนจะไปไหน ไม่ต้องเดินติดฟอร์ตี้กูไม่ต้องเดินกูบอกเลย เดี๋ยว กูขอดิ เอ้ยฟอเรน อย่าทำอย่างนี้นะ เอาอะไรอะไรอะไรมึงครับไอสัตว์อะไรมึงครับอะไรมึงครับอะไรมึงครับ กูกลับก่อนแหละ <laughs> ไอสัตว์เกือบแตก ไม่เห็นว่าฟอเรนแม่งอยู่ เรียบร้อยไอสัตว์มามึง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 มา แม่งโคตรแรงเลยสัตว์เอามันดิ โอเคครับเพื่อนเราได้อยู่นะครับ อีกทีหนึ่งสุดสวย สุดสวย เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราออกเป็นฟิลิทูธนะครับ บอกเลยว่า เข้าสู่ช่วง late game แล้วตัวเรามันจะแรงจัดแล้วตอนนี้ ไอ้แบทมันก็แรงกันวะ จะไปไหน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 ละมึงอะโอ้โหแรงนะครับตัวเราแต่แรงอยู่นะครับ เอาดิมาดิ มาดิ ไหนว่าแบทแมนอะ ตัวไหนดิมา อย่าไปเล่นกับมันดีกว่านะครับ เดี๋ยวกูหามุมยืนดีๆก่อน โอ๊ยไปแล้วกู <laughs> กูไม่สู้มึงมึงแรงเนี่ยกูมองไม่เห็นมึง ถ้ามองเห็นน่ะพอสู้ได้อยู่นะครับแต่นี่กูมองไม่เห็นที่ประเด็นน่ะ ยังไงยังไงครับฟอร์เรนไอสัตว์ยังไงแล้วมึงอะ มึงยังไงล่ะ ลองเดินในน้องชาย อุ๊บอุ๊บ ไอ้สัตว์เอ้ย โหดู ติดฟอสตี้ติดฟอสตี้ ตอนนี้เราต้องฟาร์มหาตังเอาฟิลิทูธก่อนครับแม่งไม่ได้วะ
An ally
อีฟอร์เรน ยังไงล่ะมึง
has been defeated.
แบตมันจะต้องอ้อมมาแน่นอนอะระวังให้ดีเลย เราเก็บ skill ไว้ใช้หนีแบตนะครับ ไม่ได้ใช้บวกนะใช้หนีก่อนตอนนี้แบตแม่งอยู่ข้างบนว่ะแม่งก็มีเกาะเกิดด้วย เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนจาก Broken Spear นะครับไปออกอย่างอื่น อิสัตว์เอ้ย นึกว่าแม่งจะเดินเข้ามากูสาท่าสองรอแล้วนั่นน่ะ <laughs> คอยเก็บทีละตัวเอาแม่งเห็นดีเงี้ย ระวังแบตให้ดีนะครับกูเจอแล้วไอ้สัตว์ มันอยู่ไหน ล่าแบตครับ ออกล่าแบตก่อนตอนนี้ ตีป้อมดีกว่านะครับ เอาแบตแม่งไปล่างว่ะ ฮึบ มาเยอะขนาดนี้สัตว์เอาได้ป้อมครับผม ไปไหนไม่ต้องเดินแล้วมึงอะ ฮึดหลบ ไอ้น้องชาย เอาเฮ้ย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  เจอเหยื่อสัตว์ไปไหนแล้วมึงอะไปไหนเหรอ สวย เดี๋ยวเรา ขาย Broken Spear นะครับเอาฟิลิปทูนนะครับผมแล้วก็เราไปออก นี่ครับต้องเจอนี่พวกมึงอะ เฮ้ยทำอะไร ไอ้สัสกูรอจังหวะอยู่กูรอจังหวะอยู่ โหหน้าเข้าไปแจ๊ะแจ๊ะสักทีหนึ่ง ว้า ถอยก่อนถอยก่อน อะไรของมึงครับแบทแมนครับไอสัตว์ครับนี่ครับไอสัตว์แม่งหลายรอบเหลือเกินนะมึงอะ เราได้เฮลกะมาแล้วนะครับมองเลยท่านี้มึง มาสัตว์หลบ มึงเข้ามามึงเข้ามาบวบ แตก ไม่แตกวะ การมัน โอ้โหโอ้โห ไอสัตว์ฟอเรน จังจังจังไรจังไรจังไรฟอเรนแม่งจังไร เฮ้ยเพื่อนกู อุ้ย สัตว์ เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Murad นะครับในตำแหน่งของ offlane นะครับผมกับเซตไอเทมที่แบบว่าค่อนข้างที่จะกวนตีนเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับค่อนข้างที่จะกวนส้นตีนเลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ